สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะ Venus Tarot เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำปีสองห้าหกสี่นะคะดูดวงล่วงหน้านะคะว่าราศีมังกรประจำปีนะคะหกสี่เนี่ยนะคะสองห้าหกสี่เนี่ยดวงจะไปในทางทิศทางใดนะคะโดยรวมเนาะการดูดวงนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงโดยภาพรวมนะคะในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภโดยรวมนะคะแล้วก็ดูให้กับคนจำนวนมากๆเลยที่เกิดราศีมังกรนะคะหรือลัคนามังกรก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะนะคะราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกมกราคมถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ค่ะวันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะคะสองห้าหกสี่ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆกันทุกคนค่ะค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีมังกรนะคะหรือลัคนามังกรนะคะประจำปีสองห้าหกสี่นะคะดวงจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ราศีมังกรนะคะในช่วงของเอ่อ ช่วงปีหกสี่นะคะโดยรวมเนาะในส่วนของอันนี้ดูยาวๆเลยนะคะภายในหนึ่งปีเลยนะคะภาพโดยรวมเนี่ยนะคะจะไปในทางส่วนมากแล้วจะเป็นเหมือนกับความมั่นคงความมั่งคั่งหรือแม้กระทั่งคู่ครองนะคะมันจะเป็นไปในทางทิศทางที่เหมือนกับมีมีความมั่นคงให้ชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็ดีกว่าปีที่แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีคู่ก็จะได้คู่ในช่วงปีหกสี่นะคะบางคู่อาจจะเหมือนกับ เพิ่งอกหักมาหรือเลิกลากันแต่ก็จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะคะหรือสร้างครอบครัวใหม่นั่นเองนะคะบางคนอาจจะเป็นม่ายหรือเคยมีการแต่งงานมาแล้วก็จะนะคะมีการ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงปีหกสี่นี้นะคะเรามาดูในเรื่องของการงานก่อนแล้วกันนะคะการงานของราศีมังกรนะคะในช่วงปีหกสี่เป็นอะไรที่สามารถ แก้ไขได้นะคะอย่างเช่นนะคะใครที่ตกงานอยู่ก็จะได้งานนะคะใครที่จะทำธุรกิจใหม่ๆก็จะได้ทำนะคะแต่อาจจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะดวงจะ ค่อยๆ เหมือนกับดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะปีหกสี่เป็นปีหนึ่งของราศีมังกรที่สามารถทำเงินได้เช่นกันค่ะนะคะ หมายถึงว่านะคะไม่ว่าคุณจะ ทำอะไรนะคะช่วงช่วงปีหกสี่น่ะจะเป็นช่วงเหมือนขาขึ้นนะคะทำได้ทำสำเร็จแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะแต่มันจะเป็นในลักษณะของถ้าเป็นทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นหรือเอ่ออย่างเช่นถ้าเปิดร้านอาหารหรือร้านค้าเนี่ยนะคะแรกๆอาจจะเงียบอะไรเงี้ยต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแต่ก็สามารถเอ่อเหมือนกับทำเงินได้เป็นเงินหมุนได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะบางคนอาจจะมีการทำธุรกิจใหม่ๆบางคนก็อาจจะมีการ ขาดทุนอะไรเงี้ยนะคะแล้วไปเปลี่ยนทำอะไรใหม่ๆได้ในช่วงหกสี่นะคะเหมือนกับจะได้ทำอะไรเริ่มต้นอะไรใหม่ไม่ว่าจะเป็นในในเรื่องของการ งานเดิมๆก็ได้ธุรกิจเดิมๆก็ได้แต่เหมือนกับเริ่มทำใหม่นะคะหรือต่อเติมหรืออาจจะเป็นในลักษณะของการขยายสาขาอย่างนี้ก็ได้เนาะในส่วนของนะคะการงานเนี่ย ถ้าใครที่ตกงานอยู่ก็จะได้งานในช่วงปีหกสี่นะคะหรือใครที่จะไปสอบ การแข่งขันต่างๆนะคะอาจจะเป็นอาจจะได้แต่อาจจะต้องซ่อมนะคะสอบสอบซ่อมหรือสอบครั้งที่สองนะคะจะผ่านรอบแรกไม่ได้ก็ขออย่าเพิ่งท้อนะคะให้ เมื่อเขาเปิดสอบอะไร รอบสองอะไรเงี้ยนะคะก็ให้ไปใหม่จะได้ในในในช่วงของรอบสองนะคะหรือบางคนอาจจะไม่ผ่านบางบางวิชาหรือบางอย่างเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสอบเรียนสอบทำงานอะไรต่างๆอาจมีการสอบซ่อมได้ก็คือให้พยายามนะคะ พยายามทำหรือพยายามตั้งใจดีๆนะคะอย่าล้มเลิกความตั้งใจนะคะอย่าท้อเนาะเพราะว่าดูแล้วนะคะเหมือนเหมือนกับสามารถแก้ไขซ่อมแซมได้ผ่านไปได้แล้วคุณก็จะมีความสำเร็จนะคะรออยู่ในช่วงปีหกสี่นะคะถือว่าไม่ได้แย่เลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะคะการเงินนะคะค่อนข้างจะเอ่อเสียเงินไปจากไปกับการลงทุนนะคะบอกแล้วว่าราศีมังกรจะเป็นราศีหนึ่งที่มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆการงานใหม่ๆเพราะฉะนั้นแล้วการเงินก็เหมือนกับว่าเราต้องใช้เงินเยอะอยู่นะคะเป็นการลงทุนก็ได้นะคะหรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้นะคะบางคนอาจจะมีการซ่อมรถซื้อรถหรือซื้อบ้านนะคะหรือยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยใหม่ก็มีการ ต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ปีหกสี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่การเงินต้องระมัดระวังอยู่แต่ไม่ได้แย่เนาะมันจะเป็นในลักษณะของขึ้นขึ้นลงลงนะคะมันจะเป็นช่วงๆของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงไหนที่เป็นขาขึ้นหาเงินได้ง่ายเนี่ยก็ควรเก็บไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่ การเงินติดขัดได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการเงินก็ ถ้าใครที่หาเงินได้ง่ายก็เซฟไว้บ้างนะคะเพราะว่ามันจะมีเกณฑ์เหมือนกับได้เสียเงินไม่คาดคิดนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของคดีความนะคะเพราะว่ามองเห็นในเรื่องของคดีความนะคะหรือได้เสียเงินจากการซ่อม แซมอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะคะแต่เรื่องของการเงินเนี่ยสามารถหามาได้นะคะบางคนอาจจะได้เงินมาหลายทางมาหรือได้โชคแบบฟลุกๆก็ได้นะคะแต่อาจจะเป็นในในลักษณะของบางครั้งอาจจะได้โชคอย่างทุกขลาภนะคะอาจจะได้เงินประกันอะไรต่างๆนะคะอย่างนี้เช่นกันนะคะในส่วนของเรื่องโชคลาภเนี่ยนะคะจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่แต่จะเด่นในเรื่องของการทำงานซะมากกว่านะคะเพราะดูแล้วการเงินส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากการทำงานนะคะในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีเลยทีเดียวในปีหกสี่นี้ขอให้ ช่วงไหนที่หาเงินได้ได้เยอะๆเนี่ยเซฟเงินไปบ้างนะคะอย่าอย่าเพิ่งใช้จ่ายโดยโดยตามใจนะคะเพราะว่าบางช่วงของคุณอาจจะเป็นในในช่วงกลางปีเนี่ยนะคะก็จะมีเงินมีเกณฑ์เสียเงินนะคะในการซ่อมแซมอะไร เข้ามานะคะ ในเรื่องของความรักบ้างนะคะความรักคนโสดนะคะมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจมีมีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่ในช่วง เมษานะคะมกรากุมภาเมษาช่วงที่โดดเด่นที่สุดในในการเจอคู่ถ้าเจอช่วงนี้อาจจะเป็นคู่แท้ก็คือช่วงเมษายนนะคะมีนาเมษาเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของความรักแต่ต้นต้นปีอาจจะเป็นในลักษณะของถ้าได้เจอกันในช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีการสานสัมพันธ์ต่อหรืออาจจะเงียบไปแล้วกลับมาคุยกันในช่วงมีนาเมษาอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นดวงแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะหรือใครที่เป็นโสดต่อโสดก็อาจจะได้เจอคู่ที่ถูกใจถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้ในช่วงปีนี้เลยทีเดียวอาจจะเป็นในลักษณะของ คู่แท้ก็ได้เช่นกันนะคะได้เจอคู่เนื้อคู่ในช่วงเมษาหรือช่วงปีนะคะปีต้นต้นปีถึงก่อนกลางปีแล้วกันนะคะ ในปีหกสี่เนี่ยนะคะมีดวงได้เจอเนื้อคู่ได้ได้เจอคนถูกใจนะคะถึงขั้นบางคนอาจจะไม่ยังไม่ถึงขั้นแต่งงานก็อาจจะได้โยกย้ายไปอยู่ด้วยกันนะคะหรือบางคนอาจจะมีแผนพอเจอกันแล้วมันใช่มันคลิกมันก็อาจจะไม่ต้อง ต้องเสียเวลาที่คบหากันนานนะคะคือเป็นผู้ใหญ่แล้วต่างคนเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะมีการวางแผนชีวิตร่วมกันนะคะถึงขั้นแต่งงานได้นะคะถือว่าไปได้อย่างรวดเร็วนะคะแต่ก็เหมือนกับต้องใช้ระยะเวลาศึกษากันนิดนึงเนาะเพราะว่าแต่ว่าโดยรวมแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเจอกันมานานนะคะแล้วก็ศีลเสมอกันนะคะถ้าถ้าเป็นลักษณะนั้นก็คือคู่คู่ของเราเนาะก็อาจจะไม่ต้องคุยกันเยอะหรืออาจจะไม่ต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษากันแต่มันแล้วแต่คู่นะคะแล้วแต่บุคคลไปนะคะ เพราะบางคนอาจจะได้คู่ในลักษณะของเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้ว มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนในช่วงหกสี่นี้นะคะสองห้าหกสี่นี้ก็อาจจะเป็นในลักษณะของเลื่อนขั้นจากการเป็นเพื่อนมาเป็นแฟนอย่างนี้ก็ได้นะคะก็มันก็เลยไม่ต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาใจในช่วงของการคบหากันแบบแฟนมากสักเท่าไหร่เพราะคุณกับเขาก็รู้นิสัยใจคอกันกันพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยถึงค่ะถึงเวลาแล้วที่จะลงเอยกันสักทีนะคะคนโสดมีเกณฑ์ได้สละโสดในช่วงปีหกสี่ค่ะนะคะ ในในส่วนของคนมีคู่ที่คบหากันบ้างทั้ง ยังไม่ชัดเจนและชัดเจนแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะในส่วนลักษณะของคนที่คบหากันนะคะ มันจะเป็นช่วงที่มีบททดสอบเข้ามานะคะอันนี้ต้องหนักแน่นและเชื่อใจกันเนาะเพราะว่าดูแล้วมันจะเป็นอะไรที่ลักษณะของการ ถ้าไม่ใช่คู่นะคะช่วงปีนี้คุณจะมีเกณฑ์เลิกลากันนะคะมีการจบจากคนเก่าๆแล้วจะได้เจอคนใหม่ๆนะคะแต่ถ้าใครที่คบหากันมาถึงระยะ ปีหกสี่นะคะถึงเมษาเนี่ยนะคะก็ถือว่าไปกันได้ยาวๆเลยนะคะแต่ถ้าไม่ใช่คู่เนี่ยมันก็จะมีปัญหาช่วงตั้งแต่ปลายปีหกสามมาแล้วแหละนะคะพอต้นปีหกสี่มันก็จะมีเกณฑ์ คนใหม่เข้ามาแล้วมันจะเป็นลักษณะของคนเก่ามีการเลิกลาจบกันไปอย่างนี้นะคะแต่ไม่ต้องเสียใจเนาะเพราะว่าเหมือนใครที่เลิกลากันไปก็จะมีคนมาดามใจให้นะคะเหมือนเหมือนเขารอที่จะเสียบอะไรเงี้ยนะคะอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้อง มันแล้วแต่กรณีไปนะคะถ้าใครที่คบหากันแต่เหมือนกับยังไม่มีปัญหากันก็พยายามนะคะพยุงให้ถึงเลยเมษายนนะคะก็จะผ่านไปได้ดีเพราะว่าบททดสอบนี้อาจจะเป็นบทบททดสอบสุดท้ายของความรักของคุณแล้วแหละนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะไปต่อหรือจะหยุดหรือความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดชัดเจน หรือไม่ชัดเจนนะคะมันก็จะอยู่ในช่วงปีนี้แหละนะคะก่อนเมษาเนี่ยนะคะมันจะมีบททดสอบใหม่ๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นมือที่สามไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาใดๆมันก็จะเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าใครไม่มีก็ดีไปเนาะก็คบกันได้ยาวๆขอแค่เข้าใจและเชื่อใจกันนะคะหนักแน่นหนักแน่นไว้นะคะค่ะเพราะว่ามันก็มีการบททดสอบมันก็มีหลายอย่างเนาะมันอาจจะเป็นมือที่สามก็ได้หรือ อุปสรรคในเรื่องของคนที่สามไม่ว่าจะเป็นในคนในครอบครัวหรือการไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยนะคะต่างๆนานาปัญหามันก็จะมีเข้ามาเองนะคะ โดยรวมนะคะความรักของคนมีคู่เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะเป็นบททดสอบถ้าผ่านไปได้ช่วงนี้ก็คืออาจจะเป็นคู่แท้หรือคบกันไปได้ยาวๆเลยนะคะลงเอยกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วบ้างนะคะคนที่แต่งงานแล้วบ้างก็เป็นลักษณะของคล้ายๆคนโสดเนาะกลับมาดีนะคะจากที่เคยมีปัญหาการช่วงหกสี่จะเป็นอะไรที่ซ่อมแซมได้หรือกลับมาคุยกันเข้าใจกันมากขึ้นนะคะเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะจากที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่ปีหกสี่นี้คนที่มีคู่ที่แต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะมีบุตรหรือไม่นะคะจะเป็นอะไรที่เข้าใจกันมากขึ้นนะคะแล้วคำว่าครอบครัวมันจะมีการ มั่นคงมากขึ้นนะคะใครที่รอคอยบุตรก็จะได้บุตรในช่วงปีหกสี่นี้นะคะมีเกณฑ์ได้บุตรเนาะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ ได้ได้ลงเอยสักทีหนึ่งในในในปัญหาต่างๆหมายถึงว่าสามารถที่จะคุยกันได้หรือหมายถึงว่ามีการจบปัญหานั้นๆนะคะที่ที่มีปัญหากันแต่ถ้าคู่ไหนไม่มีปัญหาก็จะ ดีไปนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะ นึกถึงปัญหาเก่าๆที่ไม่ได้ดังใจนะคะก็ ในส่วนของปีหกสี่นี้คุณก็สามารถแก้ไขผ่านไปได้หรือคุยกัน เคลียร์กันกับแฟนได้นะคะ ก็ถือว่า โดยรวมแล้วความรักของคนราศีมังกรก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแค่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการบททดสอบต่างๆเนาะสำหรับคนมีคู่นะคะก็จะเป็นในลักษณะของเข้ามาทางคุณหรือคู่ของคุณก็ได้เช่นกันค่ะนะคะดวงของการตั้งครรภ์นะคะจะโดดเด่นนะคะหรือการมีบุตรนะคะในช่วงปีหกสี่นี้ใครที่เราคอยบุตรก็จะได้บุตรนะคะแต่ในส่วนของบางคนที่มีปัญหาคาราคาซังมานานหรือเอ่อมีปัญหาที่อยากเลิกลากันแต่ว่าไม่เลิกลากันไม่ได้พอมาปีนี้มันก็ยัง ถ้ามันถึงขั้นมีคดีความหรืออะไรเงี้ยอย่างเช่นการ ฟ้องหย่าอะไรเงี้ยนะคะมันก็ยังเหมือนกับมันก็ยังแก้ไขไม่ได้มันก็ยังต้องต้องอยู่อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าจะสามารถสมมติว่าเราอยากหย่าแล้วแฟนไม่ยอมอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้ถ้า ในที่สุดแล้วเราจะหย่าได้ไหมได้ค่ะแต่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงอย่างเช่นเราดำเนินการมาถึงมาอาจจะไม่ได้รวดเร็วอย่างเช่นต้นปีก็สามารถที่จะหย่ากันได้ในช่วงปลายปีอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าดูแล้วถ้าไม่ใช่คู่เนื้อคู่กันจริงๆก็มีเกณฑ์จบเนาะเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วการหย่าร้างหรืออะไรก็อาจจะ สิ้นสุดลงในช่วงปีหกสี่นี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าราศีมังกรไม่ได้แย่ในปีหกสี่เนาะในเรื่องของความรักก็ ใครที่มีปัญหารักซ้ำเศร้าอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะตัดได้นะคะหรือเลิกลาได้นะคะแล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นคนโสดเจอคนใหม่หรือคนมีคู่ที่มีปัญหาก็เช่นกันค่ะนะคะก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงปีหกสี่นี้และก็เป็นปีที่เหมือนกับว่าใครที่เจอกันในช่วงปีหกสี่นี้อาจจะเป็นคู่แท้ของคุณก็ได้นะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่ในช่วงปีหกสี่เนาะค่ะแล้วก็เรื่องของการเงินก็ยังต้องเซฟเงินอยู่นะคะแต่ว่าหามาได้แต่อาจจะเป็นในในส่วนของบางคนลงทุนอะไรใหม่ๆมันก็เลยเสียเงินเป็นก้อนนะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินมันยังมีขึ้นขึ้นลงลงนะคะหาได้ง่ายก็จ่ายได้ง่ายเช่นกันนะคะในเรื่องของความรักก็เช่นกันค่ะนะคะมันจะมีบททดสอบเข้ามานะคะให้เราเอ่อ ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้ถ้ามันผ่านไปได้ในช่วงเมษายนนะคะก็ ทีนี้ก็เป็นคู่แท้หรือยาวๆไปเลยนะคะไม่ต้องกังวลใจแล้วเจอปัญหาอะไรก็เป็นเรื่องเล็กแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ดวง ดวงของปีหกสี่ของราศีมังกรน่ะไม่ได้แย่นะคะเป็นดวงที่ทำอะไรอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือช่วงขาขึ้นนั่นเองนะคะบางคนอาจจะได้อะไรมาใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของได้ทรัพย์สินหรือมรดกก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของเงินประกันชีวิตหรือเงินประกันอะไรต่างๆเหมือนได้เงินเป็นก้อนนะคะแล้วก็ได้เสียเงินเป็นก้อนเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เรื่องเงินเงินนี่แหละที่ต้องระมัดระวังเพราะว่า บางคนอาจจะได้หาเงินง่ายก็ต้องใช้จ่ายง่าย เพราะฉะนั้นเราต้องคิดก่อนเนาะ อันนี้ก็พูดไว้แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่พูดเพื่อให้เรา เอ่อใช้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทหรือใช้เงินแบบไม่ไม่ ไม่เกินเกินตัวอะไรเงี้ยนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ สรุปแล้วกันเนาะในส่วนของโดยดวงโดยรวมนะคะ ราศีมังกรช่วงปีหกสี่เป็นช่วงขาขึ้นนะคะ เป็นดวงแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากกว่านะคะ มากกว่าการ บวกมากกว่าลบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณมีปัญหามาจาก ปีหกสามปีหกสี่คุณสามารถแก้ไขผ่านไปได้นะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีปัญหาที่เหนื่อยท้อในช่วงหกสามให้อดทนอีกนิดนึงนะคะ ปีหกสี่ของคุณก็จะเป็นปีที่ดีละนะคะ อืมนะคะในในในส่วนของสุขภาพเนาะอาจจะพูดนิดหนึ่งในเรื่องของสุขภาพ เพราะว่า สุขภาพของคุณก็ไม่ได้แย่นะคะจะไม่สบายเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็อาจจะในส่วนของการเป็นหวัดเป็นไอนะคะในลักษณะนี้หรือเป็นไข้นะคะธรรมดานะคะ ไปพบแพทย์หรือทานยาก็หายได้ โดยรวมก็ถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ โชคลาภก็พอมีได้รุ้นนะคะ ไม่ได้แย่แต่อาจจะไม่ได้โชคก้อนใหญ่ถึงขั้นหลักแสนหลักล้าน แต่อาจจะได้ในหลักหมื่นนะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าได้ในในส่วนของหลักหลักล้านเนี่ยนะคะ ก็อาจจะได้เป็นมรดกแบบนั้นไปนะคะ หรือเป็นกำไรในถ้าใครที่มีบริษัทเป็นของตัวเองก็อาจจะได้มีผลกำไรที่มากขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่บุคคลไปนะคะ ถือว่าดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับปีหกสี่นะคะ ราศีมังกรนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ